มาเก็บตกหลังเกมกันหน่อยครับ เป๊ปก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมเหมือนกันครับว่ามันเป็นเกมที่ดีนะ แต่เราเสียประตูจากการยิงเข้ากรอบครั้งเดียวเนี่ยมันแปลว่าเรายังไม่แม่นยำมากพอครับ นั่นแหละมันเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงเสียดาย เอาจริงๆวันนี้ดวงของเราอาจจะไม่ดีด้วยครับ เรามีโอกาสนำ สองศูนย์ หลายรอบ ชนคานก็มี คือถ้ามัน สองศูนย์ เนี่ย อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่คลิปหลังเกมและแม่งต้องจบแล้วแหละ เราเล่นได้ดีกว่าหลังจะได้ประตูนำด้วย เป๊ปก็บอกเรื่องนี้เหมือนกันครับ แต่เรายังมีอีกหลายเกม และมันก็ยากเสมอครับ ทั้งในบ้านและก็นอกบ้าน พวกเราทุกคนเนี่ยรู้เรื่องนี้ดีครับ อีกเรื่องนึงเก็บตกจากบทสัมภาษณ์เป๊ปก็คือเรื่องของคลายวอลเกอร์ครับ เป๊ปบอกว่าวอลเกอร์มีอาการบาดเจ็บบางอย่างตั้งแต่ในครึ่งแรกแล้ว แต่เขายังเล่นต่อได้ครับ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเล่นได้จนจบเกม จึงต้องเปลี่ยนตัวออกแล้วก็เอานาธานอาเก้ลงมาเนี่ยแหละ ต้องรอดูอาการอีกทีครับ ว่าจะเจ็บมากน้อยแค่ไหน ยังไงก็ขอให้เจ็บไม่มากแล้วกัน ณ เวลานี้ก็ไม่อยากให้ใครเจ็บเลยแหละครับ ส่วนเออร์ลิง เบราต์ ฮาแลนด์ครับ จากการที่เขายิง สิบ ประตูจาก หก นัดในซีซั่นนี้เนี่ย มันทำให้เจ้าตัวเนี่ยเป็นคนแรกครับ แล้วก็คนเดียวด้วยที่ยิงประตูได้เป็นเลขสองหลักใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปเวลานี้ ตอนแรกก็คิดว่าจะมีใครทำได้ไหม ไปลองไล่ดูดาวซันโวของทุกลีกยังไม่มีนะ ณ เวลานี้เขาก็คือ the best เลยครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ เก็บตกหลังเกม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราน่าจะได้มาอัปเดตกันเรื่องอาการบาดเจ็บของคลายวอล์กเกอร์ครับ น่าจะรู้แล้วแหละว่าจะเจ็บมากน้อยแค่ไหน ใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝาก Alpha แปดแปด ไว้ด้วยนะครับ ไลน์แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ